ออติสเอาแล้วติด
เออ
ติดใจแน่นอน <laughs>
รถระดับผู้บริหาร ขับฟรี6 เดือน
6 เดือนไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาริจังมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเหมยลี่แสนสวยขอสวยจ้า
มานั่งกันอีกแล้วนะ น้องนัทกับน้องเหมยนะคะ
จ้า
วันนี้มาพับกบ
TOYOTA COROLLA ALTIS 1.8G เกียร์ออโต้ปี 2014 จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
430,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้น
435,000 ราคานี้สำหรับคนที่พอจะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อ
เออ
แล้วก็อยากขับรถแบบสวยหรูดูแพง
จ้ะ
เอาคันนี้ไปเลย
ออกใหม่ป้ายแดงนี่ประมาณเกือบล้านนะ
เกือบล้าน แล้วผู้ใดที่บอกว่ารถคันนี้แพงแสดงว่ารถคันนี้
บอกหมอกับเจ้า
จำไว้พี่น้อง รถคันนี้เหมาะกับคนที่ค่อนข้างที่จะเงินเดือนฐานเงินเดือน 10,000 ขึ้นไปก็ได้นะคะ แต่ว่าขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์พอ
จ้ะ
เนาะแต่ว่าส่วนอาชีพไหนอะไรไงออกได้หมดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็
จ้า
ออกรถกับ SCC Motor วันนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทเท่านั้นจ้า
0 บาท 0 บาทนี่ทุกเครดิตไหม
ทุกเครดิต
ทุกเครดิตเลย แล้วก็ปีนี้ทั้งปีตลอดจนถึงสงกรานต์ไหม หรือว่าพฤศจิหรือว่าธันวาวะ
เดี๋ยวนี้เดือนอะไร
5 เดือนหรือ6 เดือน
6 เดือน
ต้องมานั่งนับใหม่วะพี่น้องไปนับเอาเอง
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ปีนี้จนถึง6 เดือน ไม่ต้องขับเลยไม่ต้องขับ
บ่ต้องพ้นบ่ต้องขับจังไดเจ้าเห็นว่าบ่
ไม่สำหรับคนที่เขาแบบว่ากลัวรถเสื่อมสภาพก็ไม่ต้องขับซื้อไปจอดไว้
อ๋อ เอาไปจอดซื้อๆ
ซื้อไปจอดไว้
บ่ต้องขับแล้วก็บ่ต้องผ่อน
ไม่ต้องผ่อนแล้วค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
8,000 กับอีก300 บาทเท่านั้นจ้า
จ้าฟังให้ดีนะบ่ต้องผ่อน <laughs> บ่แม่นบ่ต้องขับบ่ต้องผ่อนพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งรถเลย
มา ดูรถอันนี้เป็นตัว G นะคะตัวท็อปมีไฟตัดหมอกให้เด้อสวยงาม
ยามเช้ามันก็สิเป็นอ่องๆแน่พี่น้อง
รถแบบว่าที่กรุงเทพเขาจะแบบว่า
ยังไง
รถแท็กซี่แต่ว่าต้องเป็นระดับผู้บริหารถ้าแบบรถใช้บ้านทั่วไปต้องเป็นระดับผู้บริหารเลยนะต้องแบบว่ามีตำแหน่งนิดนึงเพราะว่ารถมันราคาค่อนข้างที่จะแพงแต่พอมาเป็นมือสองปุ๊บราคาหายไปเลย
จ้ะ แล้วคุณภาพ หายว่าไปเกินครึ่งก็คือ 400,000 กว่าบาทจ้ะเท่านั้นนะคะล้อแม็กจะเป็นอลลอยล้อแบบนี้ถามว่าบางคนอาจจะมองว่าสวยแล้วดูแพงแล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบลายนี้น้องนัทน้องเหมยจัดลายใหม่ให้เลยไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ CE 37
ฟรี
RPF 1 RE 30 C 28
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า
ขอบ17ให้ฟรีจ้า
แต่มันดูแพงจริงคันนี้
ดูแพงดูแพงเบาะหนังรอบคันนะ
แล้ว ที่สำคัญได้แบรนด์หลักด้วยตัวท็อปสุดเลยไหม
ตัวท็อปตัวท็อปเป็นกุญแจ keyless ปุ่ม push start นะคะอ๋อเบาะปรับไฟฟ้า
ไฟฟ้าด้วย
นี่
มันเป็นตัวท็อปนะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าแล้ว โอ้ชึ้งเดียวติดเสียงเพราะมากเลย
ซึ่งเดียวติดนะคะเกียร์ออโต้นะคะ วิทยุเครื่องเสียงให้ครบ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ พวงมาลัย multifunction เด้อ แล้วก็ปุ่มล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ 2 ลูก
จ้า
เบาะหนังรอบคัน ข้างในใหม่มากเลย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเด้อ
เหมาะกับคุณนายอย่างเราไหม
กระจกปรับไฟฟ้า เหมาะเหมาะ ดูดีไม่ชาติตระกูลเถอะวะ เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับเด้อ
จ้ะ บ่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว
รับประกันเลยคันนี้ ข้างหลังเป็นยังไงน้องนัท
งามเหมือนตัวบ่แม่นรถนะน้องนัท
แอร์เย็น เออ เออ ก็ได้
อาร์ตเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำข้อดีของเบาะหนังสีดำคือค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะคะไม่ค่อยมีการเลอะเทอะเปื้อนและสำหรับที่สำคัญนะคันนี้นะ เจ้าของคนเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรถดี
แมน
ก็คือรถแทบจะไม่สกปรกอะไรเลย ข้อดีอยู่ตรงนี้จ้ะ
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
คืออยากได้แต่ว่า
อยากได้แห้ง ดูดีมีระดับ
อันนี้เป็นเครื่อง1,800นะ
จ้ะ
1,800ตัว G อ่ะ บอกแม่แรงคู่มือยางอะไรอยู่ครบนะคะ ตัวเดิมไทยเดิมว่ามีชน มีตามมาไม่เคยติดแก๊สนะคะ
บ่เคยติดแก๊สนำ
ยาเดิมจากโรงงานเด้อ
จ้ะ
พื้นเดิม ขั้นพื้นเป็นสีแดง มันเป็นยังนัด
แสดงว่าคันนั้นจมน้ำมา
น้ำท่วมเด้อ
จมน้ำมาแล้วคันนี้ไม่มีจมน้ำแน่นอน
ถ้าขึ้นสนิม บ่มีไทยเดิมยาเดิมจากโรงงาน
จ้ะ
สวยงาม
คนที่จะชอบขับรถรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้าราชการ
แมน
แต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นข้าราชการ
จ้ะ เช่าไฮเช่าหน้าก็ขับได้พี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน ขับได้คือกัน
ถ้ามันเป็นผู้ดีอ่ะ
แม่คงแม่ค้าอะไรเงี้ย
ถ้าสิเฮ็ดไฮเฮ็ดหน้าเท่ากับผู้ดี
อันนี้มันเป็นขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องบ่แมนว่ารถมันมีไอ้สนกสนิมบ่มีเด้
จ้ะ บ่มี
อาร์ตเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนเครื่องสวยๆเลย
จ้ะ แผ่นเพจโตโยต้าของรถเก๋งจะอยู่ฝั่งคนนั่งเด้อคันบ่มีแผ่นนี้ก็จัดไฟแนนซ์บ่ได้
จ้า ไม่ได้
สวยงาม
สำคัญตรงนี้สำคัญมาก
จ้า กิบเลย
กิบก็คือแพงอ่ะดูแพงอ่ะ
เออ
ไม่ต้องพูดเยอะเลย
ไปเบิ้งห้องเครื่องตะกล้อง
จ้ะ
ห้องเครื่องสวยๆเลย
นิ่งมาก
เครื่อง1,800 4 สูบ นิ่งๆเลยเหมือนไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ
แทบไม่รู้เลยว่าส ตาร์ทเครื่อง
ร่องแก้มเดิมหมดนะคะคานหน้าเดิมหมด
เลขคันหน้าคมชัดเจนนะคะฝั่งนี้ตรงไหนที่มี mark ชอล์กจากโรงงานก็ยังอยู่ที่เดิมคานเดิมๆน็อตเดิมๆอันนี้เดิมๆมันก็อาจจะมีแบบเป็นสนิมบ้างก็คือตามการใช้งานของเขา
จ้ะ จ้ะ แต่ฝากระโปรงเดิมนะ ของโตโยต้าแล้วก็มีสติกเกอร์
เดิมๆ
ครบ
บ่เคยมีถอดตอกตามมาแน่นอน
ท่านเป็นรถโตโยต้าแล้วฝากระโปรงเป็นนิสสันฝากระโปรงเป็นฮอนด้าสิกะโบแมนแหละพี่น้อง
จ้ะ บ่แมน
มา
รับประกัน
TOYOTA COROLLA ALTIS 1.8G นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2014
เปิดราคาขายอยู่ที่
430,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นจ้า
ใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาทเท่านั้น
0 บาทนะคะ ก็คือทุกเครดิตฟรีดาวน์ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถออกได้หมดเลย
จ้ะ ออกได้หมดเลย
ออกได้หมดเลยซอยทุกคัน
ดันทุกเคส
รับรถ
แน่นอนจ้า
จ้า แล้วก็ปีนี้ทั้งปีนะคะ ช่วยผ่อน 6 เดือน ขับฟรีไปเลย
ขับฟรีไปเลยบ่ต้องผ่อน6 เดือนนะ
บ่ต้องผ่อนนะ
ไปผ่อนอีกทีประมาณพฤษภา
จ้า
มิถุนาประมาณนั่นแหละ
ไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
8,000 กับอีก300 บาทจ้า
ออกรถกับ SCC Motor วันนี้นะคะ ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้
ฟรี ฟรี
จัดส่งรถถึงบ้าน
ให้ฟรีค่ะ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ให้ฟรี
กรองเครื่อง
ฟรีค่ะ
ของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ให้ฟรี
และประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart อีก
1 ปีเต็มจ้า
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ สามารถร่วมจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
1 คันไปเลย
ก็ยังไม่พออีก
บอกพออีก
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
1,000 บาทครับผม
ส่วนใครที่สนใจอยากจะซื้อจะจองทำยังไงคะพี่เหมย
ก็ทางเพจ Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะส่วนช่องทาง
จ้ะ
YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะเลือกกดแสดงเพิ่มเติมกด add ไลน์นะคะกดทักกดโทรมาซื้อมาสอบถามได้เลยว่ารถยังอยู่ไหมขอจองได้ไหมเอกสารใช้อะไรบ้างนะคะมาจองกันได้เลย
จ้า
แล้วก็ FC ท่านไหนนะคะที่กดไลค์กดแชร์หรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยก็เดี๋ยวเราค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะคะส่วน FC ท่านไหนที่เข้ามาคอมเมนต์กับเราบ่อยๆ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube หรืออีกหนึ่งช่องทาง
TikTok ไอเซมจัดหนักเสียยะจัดเต็ม
เสียยะจัดเต็มนะคะเดี๋ยวจะแจกเสื้อ FC ส่งไปให้ถึงบ้านเลยจ้า
มา โตโยต้าโคโรล่า
เอาติดขับฟรี6 เดือน